เรามาดูฝั่งวัยรุ่นสุขเกษม เป็นไงครับสุขเกษม เรามาดูแสนมณี ยังไงครับวัยรุ่นแสนมณี มาเดี่ยวสนใจที่ไหน เรามาดูสุขเกษมกันสุขเกษมมาสี่คน สุขเกษมมาสี่คนออกสเต็ปอย่างแรงกล้า แล้วว่ายังไงครับแสนมณีก็ไม่ยอม อ้าวแสนมณีก็ไม่ยอมสเต็ปกลัวที่ไหน เออ เรามาดูสุขเกษมกันต่อสุขเกษมสุขเกษมยอมแพ้กันไปแล้วครับ แสนมณีว่าไงเห็นสุขเกษมยอมแพ้ไปแล้ว เอามาแล้วครับ สุขเกษมฮึดสู้อีกแล้ว เป็นไงครับสุขเกษมแสนมณีว่าไงแสนมณี